ฮัลโหล สวัสดีนะคะ คนธาตุน้ำนะคะ Water Sign นะคะ มีราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะอันนี้จะเป็นคลิปดวงความรักนะคะ ราย สอง สัปดาห์ by weekly สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ จาก Soul Tarot แม่หมอโซนะคะ คลิปนี้แม่หมอโซทำช้าให้นิดนึงนะคะ แม่หมอติดงานเยอะนะคะ แต่ว่าอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะ คลิปความรักเนี่ยเราจะ ใช้หลักการดูนะคะ ยึดตามลัคนาแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ การแบ่งวันที่เขาไม่เหมือนเขาไม่เหมือนดวงไทยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ลัคนาตะวันตกเนี่ย Western Astrology เนี่ยเขาจะเริ่มแบ่งก็ Zodiac Sign อะไรพวกนี้นะคะ เริ่มแบ่งแต่วันที่แบบ ยี่สิบสอง ตัดวันที่กันนะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อะไรประมาณนี้ของแต่ละเดือนนะคะ ก็ดูตามนี้ได้ โอเค ดวงความรักเราแบ่งเป็นสถานะนะ โสด ไม่ชัดเจน นะคะ แล้วก็มีคู่นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอเริ่มจากซิงเกิลก่อนนะคะ คนโสดกรกฎพิจิกมีนนะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมเป็นอย่างไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ Vintage Wisdom Oracle นะคะ เรามาดูพลังงานหลักนะคะ โอ้โห นะคะ ไพ่สวยอะ่ะ ชอบมากเลยนะคะ Expression นะคะ ได้ไพ่ Expression คือการแสดงออกนะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าในช่วงสองสัปดาห์นี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้และการมีนาคมอ่ะ คนโสด กรกฎพิจิกมีนนะคะ คือ ไม่รู้นะ feeling energy มันดีนะคะ คือเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยแสดงออกได้ถึงความเป็นตัวของตัวเอง คือคุณอาจจะไม่ได้มีใครอยู่ในใจ หรือคุณอาจจะมีคนแอบชอบหรืออะไรต่างๆน่ะ แต่คุณรู้สึกว่าพลังงานคุณ positive คุณคุณบวก แล้วคุณแสดงออกความเป็นตัวของตัวเองได้ ซึ่งพลังงานเหล่านี้มันจะทำให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์ แล้วก็ดึงดูดคนรอบข้างได้นะคะ เราสังเกตสัญลักษณ์ของผีเสื้อบนบนไพ่ไหมคะ ผีเสื้อเนี่ย butterflies เนี่ยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการ การ อ่า transform นะคะ การ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ที่ผ่านมาคุณจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันคือที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นเราเจอความยากลำบากมามากนะคะ เราเจอบทเรียนอะไรต่างๆ ความท้าทายในเรื่องความรักเข้ามาตลอดเลย แต่คุณกำลังเปลี่ยนแปลงจากเหมือนหนอนดักแด้นะคะ กลายเป็นกลายเป็นผีเสื้อที่กางปีกที่สวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะแม่หมอคิดว่า คุณมีความมั่นใจหรือคุณมีความ พลังงานคุณคุณดีมากขึ้นนะคะ ที่คุณจะได้ เอ่อเบ่งเขาเรียกอะไรเบิกบานนะคะ เหมือนเหมือนสยายปีกผีเสื้อแบบนี้นะคะ ก็จะแม่หมอคิดว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีความแบบมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษแบบนี้ก็ได้นะคะ หลายๆคนนะก็คือ butterfly เนี่ยไอ expression เนี่ย Keyword มันคือเหมือนกับว่าเราอย่าคิดมากอย่าได้กลัวนะคะ เรารู้สึกยังไงก็แสดงออกตรงไปตรงมาตามที่เรารู้สึกนะคะ มันจะทำให้คุณน่ะเหมือน มี space มากขึ้น มีอิสระมากขึ้น happy มากขึ้นละกันนะคะ นี้เรามาดูไพ่ทาโร่กันนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ในช่วงสองสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ ห้าไม้ มีไพ่ห้าไม้ มีไพ่เจ็ดถ้วย reversed กลับหัว มีไพ่ the world โอเค what else? The star reversed โอเค อืม ไม่รู้นะ พลังงานคุณมัน dreamy อะค่ะ คือฝันฝันไงไม่รู้นะคะ อาจจะเป็นเพราะเราอยู่ในช่วงฤดูกาลของราศีมีนนะ Pisces season เดือนมีนาคมนะคะ พลังงานดาวมันเป็นไปกระจุกอยู่ในธาตุน้ำแบบราศีมีนเยอะนะคะ มันก็จะมีความแบบว่าฝันฝันชวนฝันอะไรแบบนี้นะคะ คือไพ่ไพ่ในเรื่องความรักเนี่ยได้ห้าไม้นะคะ ใบแรก ใบที่สองได้ไพ่เจ็ดถ้วย เดี๋ยวนะ แล้วก็ได้ไพ่ The World แล้วก็ได้ไพ่ The Star Reverse คนโสดนะคะ ไพ่เขาก็ขึ้นว่า อ่ะ เรา เราเป็นโสดนะคะ แต่ว่าเรา เราเหมือนเรา อืม ในเรื่องความรักตอนนี้คือแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณมี คุณมีความคิด มีไอเดีย มีหลายสิ่งอยู่ในหัวเหมือนกันนะคะ เอ่อ สองใบนี้มันให้พลังงาน ให้ feeling ของความที่แบบว่าเรา เราคิดเยอะ เราคิดเยอะ เรามีหลายๆสิ่งอยู่ในหัว คิดเยอะแปลว่าคิดมากไหม บางทีก็ไม่เชิงนะ แบบเราอย่างนั้น เรา เรามีหลายๆสิ่งที่ ที่ต้องคิดอะค่ะ ใน ในหัวนะคะ มันก็แบบ เอ่อจะ จะรู้สึกว่าใน ใน ในความรู้สึกนึกคิดของเราอะ มันจะค่อนข้างที่จะ busy นะคะ เอ่อ มันไม่ถึงกับปลอดโปร่งโล่งสบายนะ มันแบบคิดนู่นคิดนี่เต็มไปหมดเลย หรือวาดฝันจินตนาการ ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ของการจินตนาการนะ เจ็ดถ้วย แต่ถ้าเจ็ดถ้วยกลับหัวคือจินตนาการแบบค่อนข้างมีแฟนตาซี แฟนตาซีเพ้อเพ้อ แม่หมอไม่ได้ว่าคุณเพ้อเจ้อนะ แต่ว่าคุณวาดฝันน่ะ อย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบเนี้ย มันยังบ่งบอกว่าเราเนี่ยสามารถที่จะมีคนที่คุณชอบก็ได้นะ นี่มีใครชอบหรือเปล่าคะ เหมือนเราจินตนาการถึงใครบางคน ที่บางทีตัวคุณเองก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้จริง เป็นคนที่อ่ะอาจจะไกลเกินเอื้อม หรือว่าเป็นคนที่โหมีเสน่ห์มากๆเลยแบบนู่นนี่นั่นนะคะ แต่แม่หมอจะบอกว่าจริงๆคนที่คุณนึกถึงอ่ะ มันไม่ใช่ว่าคุณไม่มีโอกาสนะคะ แต่ไพ่ของคุณมันขึ้นว่า เออเราอาจจะคิด เราอาจจะคิดได้ข้อสรุปไปแล้วว่าเราไม่มีโอกาส แต่ว่าไพ่ The Star กลับหัวเนี่ยมันคือเหมือนกับว่าเราเราคิดลบเกินไปเกี่ยวกับตัวเองหรือเกี่ยวกับความรักนะคะ ซึ่ง ตรงนี้นะคะแม่หมอคิดว่าคุณอยู่ก้ำกึ่ง ความรู้สึกของคุณหรือภาวะความรักของคุณ คุณอยู่ก้ำกึ่งระหว่างความแบบ บางทีเราไม่แน่ใจนะคะว่าจะยังไงนะคะแต่บางทีคุณก็มีความหวังขึ้นมาเนี่ยมันจะแม่หมอคิดว่ามันมันเด้งอยู่สองขั้วแบบเนี้ยมันก็เลยในเรื่องความรักอ่ะต้องบอกว่าแม่หมอจับความพลังงานว่า คุณจะสับสน สับสนไม่ใช่ว่าเราเรายังไงนะแต่ไอทั้งหมด energy พวกเนี้ยนะคะคือสับสนโดยไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะคิดเรื่องนี้ยังไงดีนะคะเพราะว่าไพ่ไพ่ความคิดของคุณเนี่ยได้ The World ซึ่งมันดีนะมันเหมือนกับว่าเราเราพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เราพร้อมที่จะมันเป็นไพ่ของการที่ว่าเรารู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นแล้วในเรื่องของความรักนะคะเราพร้อมที่จะ ที่จะไปต่อนะคะแต่ไพ่ไพ่บทไพ่ใบสุดท้ายมันเป็นข้อสรุปที่บอกว่าเออบางทียังยังงงๆอยู่เนี่ยสามใบเนี้ยนะคะมันมันเป็นแม่หมอว่าความหมายมันขัดแย้งกันนะคะแต่มันเล่าเรื่องของคุณได้อะค่ะเนาะแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะข้อดีอันเนี้ยของคุณก็คือว่าช่วงเนี้ยคุณมีความรู้สึกเอ่อเปล่งประกายหรือคุณมีความรู้สึก happy หรือคุณมีความรู้สึกว่าคุณพร้อมคุณอยากจะแสดงออกอะนะคะหรือพร้อมที่จะมีความรักนะคะแต่ว่าบางทียังมันเห็นไพ่แบบว่าเราอาจจะกำลังหา balance อยู่ว่าเราเนี่ยจะ express ตัวเองจะแสดงออกยังไงหรือในเรื่องของความรักหรือเราจะ handle อย่างไรมันมีผสมปนเปกันอยู่เพราะอย่างที่บอกว่าประสบการณ์ในอดีตของคุณที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็บางทีหลายๆเรื่องนะคะความสับสนความรู้สึกของคุณที่ตอนนี้เป็นอยู่เนี่ย เนี่ยไพ่มันตีกันอยู่ในหัวเนี่ยห้าไม้นะคะ มันหลายๆอย่างเป็นเพราะว่าช่วงนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้มีกิจกรรมแล้วก็เราเหงา เป็นได้นะคะเราเหงาเราอยู่แต่กับบ้านนะคะคำแนะนำที่แม่หมอจะให้นะคะถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันคิดมากไปละฉันมีหลายสิ่งอยู่ในหัวมากเลย ให้คุณหาแบบให้คุณออกไปข้างนอกนะคะคือหากิจกรรมนอกบ้านทำนะคะหรือไปชิลในที่ที่ใครที่กำลังคิดเรื่องอยากจะพักร้อนอยากจะมีเอ่อไปไปท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยนะคะ ดึงตัวเองออกจาก space เดิมๆของตัวเองนะคะ อ่าแล้วก็หากิจกรรมทำอย่างเงี้ยนะคะแม่หมอจะคิดว่ามันช่วยคุณ balance ได้นะคะที่ถามว่าจะมีใครเข้ามาไหม อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้แต่คิดว่ามีนะคุณมีไพ่ The World ปรากฏขึ้นมานะคะแต่ช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงพยายามเปลี่ยนผ่านพยายามที่จะเนี่ยเหมือนเหมือนผีเสื้อเหมือนหนอนดักแด้ที่กำลังจะกลายเป็นผีเสื้อค่ะเหมือนคุณกำลังหา balance ตรงนั้นอยู่แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ The Star กลับหัวยังบอกว่าอย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งคิดลบเกินเกินไปนะคะ มันยังมีโอกาสดีๆที่จะรอคุณได้อยู่ อะไรที่คุณคิด บางทีอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก ฉันคงบ้าไปเอง มันคงไม่มีหรอกอย่างนั้นจริง นู่นนี่นั่น หรือฉันเจอแต่คนเจ้าชู้เนี่ย ไพ่เจ้าชู้ก็ได้นะ ปัญหา มันคงไม่มีใครแล้วที่จะดีที่จะซื่อสัตย์หรือที่จะเป็นคู่ของเราเปิดใจ อย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ อะไรอะไรก็ไม่ได้ ไม่มีใครรู้อนาคต แม้แต่ Soul Tarot มานั่งเปิดไพ่ ก็ยังบอกอนาคตคุณ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ มันไม่มีใครรู้นะคะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ อยู่ที่กรรมปัจจุบัน สิ่งที่เราเลือก สิ่งที่เราเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยไพ่ก็รู้สึกว่าเขาให้กำลังใจคุณนะคะว่า ช่วงนี้นะคะ แม้ความคิดจะสับสนวุ่นวาย แต่ว่ามีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ พยายามหา balance ตรงนั้นให้เจอนะคะ Get more information นะคะ เนี่ยแม่หมอคิดว่า คือคุณอาจจะไม่ต้องไปหา information อะไรหรอก มันคือแบบว่า ทุกอย่างความคิดที่มันไหลเวียนแล่นอยู่ในตัวเราตอนนี้นะคะ มันยังต้องการ มันยังไม่ใช่บทสรุป ยังไม่ใช่ข้อสรุป มันต้องมีอะไร มันต้องมี ต้องใช้ความเข้าใจหรือว่าต้องมี เขาเรียกว่าเหมือนว่ามีข้อมูลมากกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าเพิ่งแพนิค อย่าเพิ่งกังวล อย่าเพิ่งเหมือนวิตกจริตว่า เฮ้ย ช่วงนี้ฉันฟุ้งซ่านมากเลยเนี่ย ไพ่คุณมันเป็นแบบนั้นน่ะนะคะ เนาะ โอเค งั้นก็เป็นกำลังใจให้กับคนโสด กรกฎพิจิกมีนนะคะ ต่อมานะคะเพื่อนๆ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอโทษนะคะ พอดีมันมี message เข้ามาอีกหนึ่ง อีกหนึ่งอันคนโสดอะ คุณมีความสำเร็จนะ คุณมีความสำเร็จในเรื่องการงาน ในสิ่งที่คุณทำนะคะ เหล่านี้พวกนี้มันจะเป็นตัวสร้างความมั่นใจให้กับคุณ นะคะ หรือว่าคุณมีความสำเร็จในการเคลียร์ความรู้สึกเก่าๆ มันเป็นไพ่ของการจบก็ได้นะ เคลียร์ความรู้สึกเก่าๆ กับ อะไรต่างๆที่มันค้างคาแล้วพร้อมที่จะไปเริ่มต้นใหม่เหล่านี้มันจะให้มันจะเตรียมความพร้อมให้กับคุณในการเริ่มต้นบทบทใหม่ของของความรักของคุณนะคะเนาะ โอเค อ่ะขอบคุณมากค่ะ ต่อไปก็จะเป็นของคนเอ่อความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างนะคะ กรกฎพิจิกมีนใครที่อยู่ในโซนอื่นๆอยู่อ่ะมาทางนี้นะคะ ได้ไพ่อะไรเอ่ย protection นะคะ protection คือไพ่ของความการปกป้องนะคะ การคุ้มครองนะคะ ไพ่สวยมากเลยนะคะ การปกป้องคุ้มครองนะคะ เพราะไพ่เนี่ยมันบอกว่า พลังงานความรักของคุณนะคะ มันพูดถึงเรื่องของการที่จะป้องกันตัวเองนะคะ จากพลังงานที่มัน toxic อะไรที่มัน negative อะไรที่มันลบๆแบบนี้นะคะ หรือสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้ คุณอาจจะกำลังรู้สึกว่า คือส่วนมากคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนน่ะ มันจะเวิ้นเว้อ มันจะเหนื่อยใจ มันจะแบบพยายามหาคำตอบ แต่ไพ่ protection หมายความว่า สิ่งใดสถานการณ์ใดที่มันเกิดขึ้นกับคุณแล้ว มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณหวัง แต่มันอันเนี้ยมันเป็นวิธีการของของจักรวาลของ universe ที่จะช่วยปกป้องคุณจากสิ่งที่มันไม่ใช่โชคชะตา หรือมันไม่ใช่สิ่งที่ดีกับคุณกับตัวคุณจริงๆนะคะเนาะมัน แม่หมอคิดว่า protection นะคะ ความคุ้มครองการปกป้องอันเนี้ยเป็นเป็น message จากไพ่อันนี้นะคะ ทีนี้เรามาดู Tarot กัน อ่าคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมเป็นอย่างไร อ๋อ Temperance เนี่ย ก็สถานการณ์สับสนวุ่นวายเป็นอย่างมากนะคะ โอ้ ว้าว Hermit Reversed ราชาไม้กลับหัว สี่ถ้วย อืม โอเค คือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอันเนี้ยนะคะ ก็คือมันบ่งบอกว่า คือคุณอาจจะห่างกันไปอ่ะ ห่างกันไปหรือมีการ มีการเลิกกันนะคะ คือไพ่ Temperance มันเป็นไพ่คือ คือความสัมพันธ์ของคุณได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ Temperance กลับหัวมัน มันเปลี่ยนแปลงในแบบที่ว่า เอ่อ เราเองก็ไม่เข้าใจนะคะ คือ มันค่อนข้างสับสนวุ่นวายโกลาหลนะคะ แต่ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนธาตุไฟได้นะคะ หรือไม่ก็คนราศีกันนะคะ มีกันมีธนูธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูแบบนี้นะคะ คือใครบางคนทำให้เราเสียความรู้สึก หรือผิดคำพูดกับเรา ผิดสัญคำสัญญากับเรานะคะ แล้วก็ตอนนี้คือ คิดว่าอาจจะไม่ได้มีการติดต่อหรือพูดคุย หรือมาบอกอะไรให้กับชัดให้ชัดเจนนะคะอืม ตอนนี้แม่หมอคิดว่าคุณพยายามที่จะ process หรือพยายามที่จะจะคิดถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ คือคุณอาจจะรอ ถ้าเกิดว่าคุณรอการสื่อสารจากเขา การติดต่อจากเขาเนี่ย ถามว่ามาไหม ไม่มานะคะ ยังไม่มาในช่วงนี้นะคะ สองสัปดาห์นี้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้นะคะ เหมือนเขามันเป็น Hermit กลับหัวนะคะ หนีปัญหาน่ะ หนีปัญหาไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเคลียร์นะคะ คิดว่าเขาอาจจะทำผิดอะไรบางอย่างกับคุณน่ะนะคะ แต่ทีนี้กลับมาที่ message protection อันนี้นะคะ คือ ถ้าคุณรู้สึกเสียใจอยู่ตอนนี้ รู้สึกเสียใจกับการกระทำของเขาอยู่ตอนนี้นะคะ แม่หมอคิดว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะปกป้องตัวคุณนะคะ คือคุณจะได้เห็นนิสัยของเขาจริงๆ หรือได้เห็นความจริงใจ ได้เห็นความจริงใจหรือว่าได้เห็นว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนเพราะเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคะเนี่ยไพ่สี่ถ้วยนี้คุณคือคุณก็กำลังพยายามทำความเข้าใจกับสถานการณ์ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะออกมาจากตรงนี้ให้ได้นะคะแม่หมอคิดว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเคยได้ยินใช่ไหมคะคำเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันดีทั้งนั้นนะคะอืมตอนนี้ถ้าคุณคิดที่จะทำอะไรอยู่นะคะ จริงๆไพ่ไพ่ในช่วงสองสัปดาห์นี้มันเป็นไพ่ของการคิดๆนะคะอาจจะยังไม่ได้ข้อสรุปในทันทีนะคะเอ่อเพราะไพ่ยังไม่ได้เห็นเรื่องของการลงมือทำหรือบอกว่าเอาละฉันจะทำอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าคำตอบเนี่ยมันจะค่อยๆมานะ คำตอบมันจะค่อยๆมาหาคุณหรือความชัดเจนจะค่อยๆคลืบคลานมาหาคุณนะคะให้คุณเปิดใจและลองรับฟังเสียงจากคนรอบข้างได้นะคะสี่ถ้วยเป็นไพ่ของอิทธิพลของคนรอบข้างหรือเพื่อนหรือบางทีถ้าคุณรู้สึกว่าคุณคุณอาจจะ ไม่ยอมรับความจริงอย่างใดอย่างหนึ่งมานานคุณรู้อยู่ลึกๆแต่คุณไม่ยอมรับความจริงเนี่ย Hermit กลับหัวหรือคุณหนีปัญหาหรือคุณรู้ว่าอันนี้สักวันหนึ่งมันจะต้องเป็นปัญหาขึ้นมาแน่ๆแล้วตอนนี้มันอาจจะเกิดขึ้นมาแล้วนะคะไพ่สี่ถ้วยอันนี้มันดีมากเลยบอกว่าให้คุณเนี่ยลองมองซิว่าสิ่งที่เคยได้รับได้ยินได้ฟังมาหรือสิ่งที่เคยมีคนมาบอกคุณเนี่ยนะคะลองพิจารณานิดนึงนะคะซึ่งมันจะช่วยทำช่วยทำให้คุณเนี่ยได้เห็นความชัดเจนมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะอืม ทีนี้ถามว่าแม่หมอคะหนูมีปัญหาเนี่ยแล้วเขาจะกลับมาคุยกับหนูไหม เขาจะกลับมาคบอะไรอย่างนี้ไหม ถ้าอย่างเนี้ยนะคะยังไม่กลับมานะคะยังไม่กลับมา เอ่อ ยังไม่ใช่อ่ะค่ะอืมยังไม่ใช่แล้วก็ คือคือแค่จะบอกว่าอย่าไปรออย่าไปรอในช่วงนี้นะอย่าไปรอคำตอบอะไรแบบนั้นเลยนะคะเพราะเห็นว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ยังไม่ตกผลึกทางความคิดนะคะแต่อย่างที่บอกนะมันมีข้อดีมันช่วยให้คุณนะเห็นว่าเห็นน้ำใสใจจริงของเขาอะว่าเป็นยังไงเนาะ เอาล่ะเรามาดูไพ่ Oracle กันเนี่ยว้าว meditation bring an answer เห็นไหมคะ เออไม่คุณคือคุณไม่จำเป็นต้องไปนั่งสมาธิแล้วถึงจะได้คำตอบแบบผุดขึ้นมากลางใจให้ทำอย่างนั้นได้ดีนะคะก็เชียร์ให้นั่งแต่จะบอกว่าสองใบนี้มันคล้องกันนะคะมันสอดคล้องกันสีถ้วยนะคะคือการคิดพิจารณานะคะเขาหน้าไพ่อาจจะดูน่าเบื่อเนอะนั่งคิดนั่งหน้ามุ้ยเชียร์นะคะแต่เนี่ยหนึ่งถ้วยนะคะการครุ่นคิดพิจารณาวิเคราะห์เนี่ยมันจะช่วยให้คุณเห็นวิเคราะห์รอบด้านเลยนะคะจะช่วยให้คุณเนี่ยได้รับคำตอบนะคะทำให้ช่วยทำให้คุณเนี่ยหลุดจากพลังงานแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเนาะอ๋อมีอะไรจะพูดอีก อืม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอีกกรณีหนึ่งนะคะก็คิดว่า คือมันอาจจะมีคนที่ถูกใจคุณอยู่ เขาถูกใจคุณ คุณถูกใจเขาอยู่ แต่มันมีนิสัยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขาที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคนะคะ เช่น เขาชอบหายไป เขาชอบหายไปหรือเขาชอบเพิกเฉยคุณนะคะ เขาแล้วเขาคาดหวังให้คุณเข้าใจแบบเนี้ยนะคะ ให้คุณเข้าใจให้คุณอะไรเงี้ย คุณก็เลยออกแนวไพ่มันเลยออกแนวเบื่อเบื่อเจอคนถูกใจนะ แต่ยังไม่ถูกใจเราร้อยเปอร์เซ็นต์ มีนิสัยบางอย่างที่กวนใจเราที่ bother เรา สิ่งเนี้ยมันทำให้คุณคิดว่าคิดระยะยาวว่าฉันจะไปต่อกับคนนี้ได้ได้ไหมแบบเนี้ยนะคะ อ่า ขอหนึ่งใบให้กับคนที่อยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ย เก้าเหรียญ ถ้ามันมีนิสัยบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขานะคะ ที่กวนใจคุณนะคะ หรือคนคนนี้นะเขาอาจจะคุยกับคุณแบบ เออ มันเป็นไพ่ไม่เปิดเผยจริงๆ มันกวนใจ มันติดใจคุณนะคะ ไพ่บอกว่า น้ำเก้าเหรียญเป็นไพ่คนโสดอะค่ะ คือคุยกับเขาแบบเพื่อนนะคะ แม่หมอคิดว่า แม่หมอคิดว่ามันดีนะ ตอนนี้เนี่ยมันดี มันดีกับตัวคุณมากกว่านะคะ มันดีกับตัวกับตัวคุณมากกว่า แล้วก็พฤติกรรมหรือนิสัยบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าจะต้องเป็นปัญหาแน่ๆเลย เข้ากันไม่ได้แน่เลยเนี่ย รอดูว่าอนาคตเนี่ยเขาจะมีการปรับตัวอะไรมากขึ้นกว่านี้ไหม แต่แต่พองตรงดูแล้วนะ ไอ้ไพ่สองใบเนี้ยดูปรับยาก ปรับยาก ซึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวแปรให้กับคุณคิดจริงจังว่าคุณเนี่ยอยากจะคบกับเขาจริงจังหรือเปล่านะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณที่มารับชมรับฟังแม่หมอโซค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นกรกฎพิจิกมีนสายที่มีคนคบแล้ว มี relationship มีคู่แล้วนะคะ ได้ไพ่ ancestors นะคะ ancestor เป็นไพ่ของบรรพบุรุษ เป็นไพ่ของเอ่อคนรุ่นปู่รุ่นย่าพ่อแม่ของเรานะคะ ก็คือเอ่อที่เขาเนี่ยมีอิทธิพลในเรื่องความรักของเรานะคะ จริงๆแล้วไพ่นี้มันเป็นเชิงจิตวิญญาณเหมือนกันนะคะ คือเอ่อมุมมองความรักของเรานะคะ เราอาจจะถูก ได้รับอิทธิพลมาจากวิธีการเลี้ยงดู ของครอบครัวของเรานะคะ หรือประสบการณ์ของครอบครัวนะคะ เราอาจจะเห็นปู่เห็นย่าเห็นคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยรักกันมาอย่างดี เราก็อาจจะอยากมีแบบนั้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ อีกนัยยะหนึ่งนะคะ ก็คือคนที่เป็นสายสัมพันธ์แบบครอบครัวเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลในเรื่องความรักของเราในทางใดทางหนึ่งนะคะะทีนี้เรามาดูไพ่กันนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ เป็นอย่างไร นี่เป็นของคนที่มี relationship มีความสัมพันธ์แล้วนะคะ เป็นไพ่แปดถ้วย เป็นไพ่ The Empress กลับหัว เป็นไพ่ราชา เอ้ย เป็นไพ่อัศวินถ้วยนะคะ แปดไม้ ทำไมเห็นเห็นเป็นแม่น่ะ เห็นเป็นคุณแม่หรือคุณยายหรืออะไรแบบนี้นะคะ ที่เข้ามามีอิทธิพลนะคะ อาจจะเข้ามามีอิทธิพลทำให้คุณรู้สึกเบื่อ อิทธิพลในเรื่องของครอบครัวเข้ามาจัดการอะไรต่างๆแบบนี้ได้นะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อ ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากเดินหนีปัญหาในตอนนี้นะคะ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะ อันนี้แค่จะบอกว่าเออสัปดาห์นี้ เออขอโทษค่ะ สองสัปดาห์นี้อาจจะให้ระวังในเรื่องของความใจร้อน อืม ให้ระวังในเรื่องของความใจร้อนแบบนี้ก็ได้ด้วยอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่แม่หมอเห็นนะคะ อืม ระวังเรื่องของการหึงหวงได้ด้วยหึงหวงหรือการไปพยายาม control ไปพยายามควบคุม ไปพยายามควบคุมคู่ของเราหรือแฟนของเรามากเกินไปนะคะ การพยายามเข้าไปจัดการไป บางทีคนเรามันต้องมี space อะค่ะเนาะมันต้องมี space นะคะ ซึ่งตอนนี้ แฟนหรือคู่ของคุณนะเขาอาจจะอยากอาจจะอยากได้ space อยู่ต่างๆแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเอ่อก็เลยอย่างที่บอกค่ะว่าให้ให้ระวังในเรื่องของการความใจร้อนความพยายามเข้าไปจัดการอะไรที่มันมากเกินไปจนทำให้ให้คู่เนี่ยอึดอัดได้ด้วยนะคะ อันที่สามนะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเออเรื่องใจร้อนโดยทั่วไปเนี่ยนะคะเหมือนเราถ้าเราพยายามที่จะแก้ปัญหาหรือคุยกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาอาจจะตอบสนองช้าหรือว่าทำให้คุณหงุดหงิดอย่างเงี้ยนะคะคุณก็จะรู้สึกว่ารำคาญจะรู้สึกเบื่อจะรู้สึกว่าแบบหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจอันนี้เป็นเป็นได้นะคะในช่วงนี้นะคะอีกอันนึง ไพ่มันเหมือนกับว่ามันบอกว่ามันจะมี มีเรื่องเซอร์ไพรส์เข้ามา เร็วๆนี้นะคะ เหมือนกับว่าจะมีเรื่องเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องอาจจะได้รับข่าวสารอาจจะได้รับข้อมูลอะไรบางอย่างเข้ามาในช่วงนี้เข้ามาอย่างกระทันหันเร็วๆนี้ ได้นะคะถามว่า คือ เป็นอย่างไรเนาะ อืม มันขยายความด้วยไพ่สามไม้กลับหัวแล้วก็เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ มันมาหมอเห็นเป็นสอง สองอย่างนะคะอาจจะได้ข่าวอะไรบางอย่างนะคะเข้ามานะเกี่ยวกับคู่ของเราในในตอนนี้หรือตัวคุณเองอาจจะมี เรื่องของมีมีใครเข้ามาน่ะ มันมีใครเข้ามานะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่า สดใสสดชื่นหรือได้รับข่าวอะไรบางอย่างที่เป็นข่าวดีมากขึ้นนะคะแต่ทีเนี้ยอันนี้เป็นไพ่ของกองของคนที่มี relationship แล้วมันก็จะเป็นตัวแปรของความสัมพันธ์ไงเป็น third party เป็นมือที่สามแบบนี้ก็ได้จะมากจะน้อย degree level ไหนก็แล้วแต่นะคะเพราะไพ่ขึ้นแปดถ้วยข้างบนอันแรกเนี่ยบอกว่าสภาวะของความรัก หรือชีวิต ความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะก็ดูเหมือนกับแยกย้ายกันไปคนละทางหรือต่างคนต่างอยู่ในโซนพื้นที่ของตัวเองนะคะแต่มันเหมือนกับว่าจะมี รอนิดนึงนะคะ จะเหมือนเหมือนกับว่าจะมี จะมีสิ่งใหม่เข้ามาค่ะ นะคะ มันเป็นได้ทั้ง third party นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณห่างๆ หรือห่างๆ หรือว่าไม่ค่อยได้คุยกับแฟนมากเท่าไหร่นะคะ รอสักนิดนึง รอสักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะคะ ก็คิดว่ามันน่าจะได้มีการ เขาอาจจะกลับมาพูดคุยกับคุณดีๆมากขึ้น เอาของมาให้นะ เอาของมาให้ เอา เอามาง้อแหละ มาง้อหรือว่ามาแบบ ของที่เราชอบอะไรแบบเนี้ย เอามาให้เหมือนกันนะคะ อืม เนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูไพ่ Oracle กัน It's up to you อ่า อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่เรานะคะ ไพ่บอกว่าคุณมี power นะ ที่จะทำให้เรื่องเนี้ยแก้ไขจัดการเป็นอย่างไรก็ได้ แม่หมอคิดว่า อันนี้คุณอยู่เฉยๆนะคะ คิดว่าเดี๋ยวคุณมันจะมีอะไรบางอย่างเข้าเข้ามาหาคุณเองนะคะ แล้วคุณค่อยตัดสินใจว่าเราจะ handle ยังไง ถ้ามีความขัดแย้งหรืออะไรประมาณเนี้ย มันเลือก มันเลือกได้นะคะ เลือกที่จะ ไม่ มันเลือกได้ เลือกที่จะให้อภัย หรือเลือกที่จะไม่ให้อภัย หรือเลือกที่จะเดินออกมาแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ทุกอย่างความตัดสินใจขึ้นอยู่กับคุณ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครนะคะ It's up to you แม่หมอว่ามันเป็น power มันเป็นอำนาจอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด หรือแก้ไขปัญหาด้วยวิธีตามแบบที่เราเชื่อของเราเองได้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแม่หมอโซนะคะ คนธาตุน้ำนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ